เดินทางไปเชียงใหม่มาพักกินข้าวกัน
เอานะไป
นั่งเลยนั่งเลย
มา
นั่งนั่งนั่งแซ่บแซ่บโอ้อะไรมั่งเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย
มา
เอาเลยแม่เอาเลย เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวเชียงใหม่อีกแล้วตอนนี้อยู่เขต
เอาจ้อนมา
เชียงไฮ้
วนพอน้ำพริกมันหายไปไหนหูหู
อยู่เชียงไฮ้กันตอนนี้
พอน้ำพริกป่าดิ
มีกับผักมัน
ครับพบหน้ามันนี่ นี่
บ่กินเขาบ่กิน บ่ต้องนั่งหรอกเขายืนเลย
ปลาเนี่ยปลาดุก
เปิดเปิดฝาหน่อยดิ
โอ้ป่า อย่างก็
ฝาเนี่ยคือบ่เปิด
ป่า
ไปทำมาเต็มหนักไปทำมาให้
แม่ทำยังแม่ทอดไข่
ทำไม่ต้องให้
ป่าป่า
อืมเป็นหนังมันไม่ได้
แม่ทอดไข่อ่ะแม่
ตะเพียน ตัวสองกิโลได้ซึ่ง
เดินไปติดปั๊มน้ำมันเราไปซื้อไก่เออวันนี้เป็นวันติดวันติด
เออ เขาอยู่กันจำมือไง นี่นี่เฮ็ดนี่นี่ว่าเฮ็ด
ไปซื้อไก่อบ
กับน้ำพริก
เฮ็ด
ที่มาถอดไข่นี่ได้ถอดแล้วก็ไป ทอดในน้ำเจ้าแล้วบะแฮมแน่
ลืมกระเป๋าตังค์เปล่าเนี่ย ถ้าลืมบ่ต้องไปนะฮะกลับบ้าน
ไม่รู้
กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์
ตัวเนี้ยอยู่ไหนโทรศัพท์
อืมแต่โทรศัพท์มันไม่ปัญหา โอ้สิ่งเนาะสี่คันได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยข้าวเหนียวเอากะ
พอแล้วนี่
กินอันเนี้ย
ข้าวเหนียวเอาละ
กินสักเกือบมาเดียวเขานั่งไอ้นั่นมันก็บอกกินเขาเนี่ยเดี๋ยวมันเมื่อยเหีย
ทำทำอะไรเนี่ย
น้ำพริกปลา
ฮะ
มันแม่ไปเหียมันได้ปฏิปต่อ
อ๋อ นี่กินอันนี้
เจ้าไปกาประตูล่อซื้อมาให้สิบบาท
เจ้าเคยกินน้ำพริกป่าเชียงรายบ่เชียงราย
โอ้
เดี๋ยวจะไปเชียงใหม่ กินก่อนกินของเชียงรายก่อนฮะ เดี๋ยวไปกินอาหารเชียงใหม่ต่อ
มันก็พดผักแมลงด้วยกันนี่
<laughs> ปิกนิกปิกนิก ต้องกินยาเมารถโอ้คนขับรถนี่เนาะสุดยอดเลย เวียนหัวเลย
ตามมาดี
เล่นเล่นเอาคนนั่งข้างหลังสี่ห้าคนเลยข้างนี่เนาะ <laughs> เหยียบเบรกไปน้ำเลย <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจร้อน
ปวดขี้ตาย
น้อยปวดขี่ก็ขี่กลางทางมันเป็นยังไง
อยากจะนะฮะก็ลูกกงปั๊มมันก็ตอนื
อ ม
จะมันด้ามเชียน
ข้างทาง ข้างทางก็ได้ตัว
แล้วเชียน แข็ง ตั้งหมดแล้ว เที่ยว ก่อน
เดี๋ยว
ของกินหลายก็เลือกว่าถูกเนาะ
เป็นเน่าเนาะ
อืม ก็ไปเหงาเนาะ
ดีใจว่าได้ไปหาลูกสาวอ่ะ ฮะ ดีใจบ่เออต้องบอกดีใจแม่บ่บอกดีใจบ่ให้ไปเด้
แล้วมาเสียงตึก
อืมนั่นเจอกันจัง
มึงยังเหมือนไปดิ ทำไมไม่กล้าเหมือนไป แล้วมันมาอยู่
สองเดือนแล้วมั้ง
ไม่ไป
แม่สองเดือนแล้วมั้ง ไม่ได้ไปนะหรือเดือนกว่าเอง
ไปมาวางก่อนนี่
เออเพิ่งไปเอง
ไปหาหมอ
ป้าเอียงแกเพิ่งไปเดือนเดียวเนาะแม่เนาะ อืม
เดินไปหน่อย
เออยังว่าอยู่ ไม่ถึงสองเดือน
เดินไป
เดินไป
ก็ไปวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ยี่สิบแปดวันค่ะอืม
อืม ฝนตกเนี่ยเนาะตอนนั้นเนาะ
วันที่สองเจ็ด
มันไปอ่ะ
เขาว่า จะพอสองเดือนนะข้างวันสองวันเนี่ยเออ
โอ้โหเนาะ
เดือนไป เป็นกว่า
บ่เห็นกันแล้ว โทรถามลูกมาให้ผมว่ามาได้กี่วันดีกว่า เหมือนช่วง
มันแน่นอยู่แต่มันเหมือนมัน
มันแน่นมันจะล้ำเดียวที่อยู่นะ เขาจะรวดเรื่อง
ดีกว่ามันเป็นอารมณ์แม่มันแฟนไปล้ำอ่ะ
อืมอืม
ผมสอบกินมาเจ้า
นี่มันแน่นๆมัน
ก็ไข่เน่า มาไว้กี่วันกับ
ทีละมันก็จะว่าเนาะเออเขากินกันยังชีพบ่วะ จะอยากไปเที่ยวน้ำแบบเนาะ ทำงานหลายมันก็เมื่อยมันเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ
แล้วมาก็มันตัวแรกทั้งจังนี่ว่ะ
เป็นบรรยากาศ
ที่ถึงให้เนาะ
จับจับจับ
จับ
ต้องกินให้ครบ อืมได้ไม่ครบ
อย่างนี้
งานกินบ่เป็นหรอก
อืมกินบน ลูกกับข้าวเหนียว แล้ว
นี่ก็เพิ่งมากินเป็นเนี่ยลูกอะไรไม่รู้
เอาเทใส่ถิ่นบ้านอ่ะ
อืม
มันเบิร์ดเทใส่ถุงมันนี่เนี่ยแบบเดียวมันจะบูดไปยากอยู่ก็นั่งแบบ
แมนแมน เดี๋ยวมันจะบูด จะได้เขา
พริกตัวนี้นะครับ พริกป่า
พริกบาง
ออกมันได้ว่าว่า
อ่าวางไว้เดี๋ยวกินน้ำบ่ยากหรอก
โอ้
อืม ก้างด้วยนะ ระวังก้าง มีก้างด้วย
ก็
อืมเขาชอบเห็ดนะเนี่ยเนี่ยเขาซื้อเห็ดอย่างนี้
แปลงมันหวานนี่ ใส่นะ
ซื้อกิโลหรือสี่สิบอ่ะเอ๊ะ
ฟังนะมาแก่เย็นที
อืม กินน้ำพริกระวังก้างเหรอ มีก้าง เขาทำถนนยังไม่เสร็จอีกเนาะ
อืม ข้ามแบบนี้เหรอ
อืม เอาคนเหนียวบ่แม่
นี่ก็บะมดบะมีก็มีนะ
อืม ข้าวเหนียว
คนเหนียวก็มาก่อน
เดี๋ยวก่อน
ยิ้มแล้วเนี่ย พี่นี่ก็นั่งเก่งกันไปแล้วหรอกจ้ะ <laughs> นั่งนานนั่งเก่งกัน <laughs> ตื่นเต้น <laughs> ทำไมสาวๆตื่นเต้น
บ้าน
<laughs> ทำไม
บ้านนี่หนัง ใกล้
<laughs> พออิ่มละ